ผลมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ พรรคร่วมรัฐบาลตัดสินใจที่จะโหวตสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นผู้นำประเทศที่บริหารงานและประเทศชาติถึงวิกฤตขนาดนี้ นะครับเป็นต้นเหตุสำคัญอันหนึ่งพอๆกับโควิดอ่ะ คือโควิดมันก็เป็นปัญหาอยู่จริงก็ไม่ใช่เป็นฝีมือพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด แต่ว่าสองคนนี้ร่วมมือกันนะครับทำให้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันมาถึงจุดที่ต่ำสุดและมันจะต่ำไปได้กว่านี้อีกหากพลเอกประยุทธ์ยังบริหารประเทศชาติต่อไป แล้วที่มันน่าแปลกใจก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้รับฟังความรู้สึก หรือ ดูข้อเท็จจริงในทางสังคมทางสังคมเลยว่าตอนนี้บ้านเมืองอ่ะมันได้รับความเสียหายมากน้อยไปเพียงใด เอาแต่กินกล้วยเมื่อกินกล้วยเสร็จก็นั่นแหละไปโหวตเป็นเป็นแบบนั้นมันมันมันไม่ได้อยู่บนฐานของ ของความเป็นจริงว่าประชาชนจะอยู่กันยังไงต่อจากนี้ไป การโหวตแบบนี้เนี่ยเป็นการโหวตซึ่งไม่ได้อยู่บนหลักประชาธิปไตยแม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดว่าการดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยและรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยหลังจากการอภิปรายเนี่ยถ้าได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งอ่ะ ก็จะมีสิทธิ์ดำดำเนินดำรงตำแหน่งอยู่ต่อนะครับแต่ว่า มันก็ขัดต่อข้อเท็จจริงว่าได้เรื่องว่าสถานการณ์ตอนนี้ การบริหาร ราชการในสถานการณ์ที่เกิดการระบาดและเกิดวิกฤตการณ์ซ้อนวิกฤตอย่างเช่นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองแล้วก็สุขภาพมันซ้อนกันในทุกมิติ แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้แสดงความสามารถแล้วว่าเป็นคนซึ่งไร้ความสามารถ ไม่สามารถจัดการบริหารได้วิธีการจัดการทำให้ตัวเลขลดลงก็คือการตรวจให้น้อยลง ไม่เคยไม่ได้เพิ่มปริมาณการตรวจไม่นับปริมาณผู้ติดเชื้อจากการใช้ rapid test kit ในการตรวจนำมาคำนวณแล้วก็อาศัยจังหวะนะครับสามารถที่จะควบคุมตัวเลขในการรายงานผู้ติดเชื้อได้แล้วก็กลายเป็นผลงานแล้วบอกว่าเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อพรรคร่วมรัฐบาลตัดสินใจเช่นนี้ เราก็ไม่มีไม่ไม่ต้องคิดแล้วครับว่าเราจะไปคาดหวังว่าระบบการเมืองภายในสภานั้นเนี่ยมันจะทำงานยังไงเพราะว่า การเมืองในสภา มันขึ้นอยู่ว่าพวกใครพวกมันใครแบ่งปันผลประโยชน์ได้ถึงกว่านะครับก็ตัดสินใจดูแลกันไปอย่างนี้นะครับดังนั้น ก็ ครั้งนี้เป็นการตบหน้าประชาชนนะผมคิดว่าการโหวต ของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นการตบหน้าประชาชน ในฐานะที่คุณเป็นผู้แทนราษฎรแต่ว่าความคิดเห็นของคุณเนี่ยแตกต่างจากราษฎรวันนี้จึงเป็นวันที่เราแสดงปฏิกิริยา ขอเรียนว่าวันนี้เป็นวันแสดงปฏิกิริยา ของการโหวตของรัฐบาล นะครับ และเราก็แสดงปฏิกิริยาว่าเราไม่ยอมรับ นะครับ แล้วเราไม่ทน นะครับก็เหมือนกับที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สามเหลี่ยมดินแดง นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ต่อไปเขาก็จะออกมาไล่ออกมาทุกวัน ที่นี่ก็จะเป็นป้อมค่าย นะครับสำหรับการต่อสู้ทีนี้ เราก็จะมี กลยุทธ์ในการต่อสู้นะครับเราก็จะทำการสิ่งที่เรียกว่า car mob return นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เป็นข้อจำกัดอยู่มากนะครับในการที่ประชาชนจะเข้าร่วม ดังนั้นเพื่อจะคลี่คลายข้อจำกัดนี้ ก็จะให้มีการผสมผสานกัน ระหว่างการชุมนุมประเภทที่ใช้คน ลงมาม็อบนะครับหรือเรียกว่าคนม็อบ นะครับตั้งเวทีตั้งปักหลักนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการมีคาร์ม็อบซึ่งจะมีอย่างที่เสียงเราได้ยินข้างหลังนี้ เสียงข้างหลังนี้ก็คือคาร์ม็อบเป็นมินิคาร์ม็อบเป็นตัวอย่าง เราจะเชิญชวนให้คนนะครับ เราจะเชิญชวนให้คนที่ขับรถเนี่ยที่เคยร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบกับเราเนี่ยขับรถมาที่แยกอโศกและก็มากดแตรยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็กลับบ้าน หรือคุณจะขับรถวนก็ได้นะครับในทางในทางปฏิบัติเดี๋ยวจะมีการประกาศ จุดที่จะมีการนำมวลชนคาร์ม็อบจากนอกเมืองขับเข้ามาใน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 กรุงเทพมาที่ที่ถนนอโศกมาที่อโศกมนตรีนี้นะครับแล้วก็จะมาร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบซ้อนกันกับม็อบที่เป็นม็อบประเภทชุมนุมลงลงลงถนนแบบนี้ครับ
ที่ในเมื่อในสภาเรา